หลังจากที่มีข่าวลือนักแสดงมากมาย ทั้งมาโก้ ล็อบบี้ อดัม ไดรเวอร์ ตอนนี้ก็ยังไม่มียืนยันนักแสดงเสียที แต่ได้พูดถึงข่าวลือล่าสุดที่มีหลายต่อหลายคน ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนักแสดงที่มีแนวโน้มในการแสดงหนังเรื่อง Fantastic Four ฉบับ MCU กัน คนแรกคือเปโดร ปาสคาลในบทลิลลี่ชาร์ด
Life is good, but it can be better.
หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Mister Fantastic หรือก็คือนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะหัวหน้าครอบครัว และหัวหน้ากลุ่ม Fantastic Four โดยในข่าวลือได้บอกว่าเปโดร ปาสคาลอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายในการเซ็นสัญญา โดยต่อไปนี้ผมจะมาเล่าประวัตินักแสดงกัน เปโดรเกิดเมื่อวันที่ สอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า อายุ สี่สิบแปด ปี ที่เมืองซานดิเอโก ประเทศชิลี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ผลงานที่ผ่านมาคือ ซีรีส์ The Mandalorian สาม ซีซั่น และซีรีส์ Narcos Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ซีรีส์ The Last of Us Game of Thrones และหนัง Kingsman The Golden Circle ผลงานที่กำลังจะมาคือ The Last of Us ซีซั่นสอง Minecraft ความรู้สึกที่ผมมีกับนักแสดงคนนี้ ในตอนแรกที่เห็นข่าวผมรู้สึกแปลก และไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะคิดว่าหน้าแกดูเหมือนคนซื่อ และในเรื่องอื่นก็ไม่ได้แสดงถึงความเนิร์ดอะไรมากมาย อันนี้ที่ผมพูดคือทั้งอินเทอร์เน็ตเขาก็พูดกัน ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว เขาบ่นประมาณว่าในแง่การแสดงไม่มีใครว่าแกเลย แต่ในแง่ลุคของคนฉลาด และตรงกับ comic เปโดไม่ได้เลย เขาดูไม่ค่อยฉลาดและพูดง่ายๆ ถ้าเทียบกับเพนเบคเล่จากซีรีส์ยูหรือไม่ลองเทียบกับสี่คนก่อนหน้าก็ได้ ผมคิดว่าเวอร์ชัน สองพันห้า นี่ perfect มาก
Tell you, it was perfect.
หวังว่าในอนาคตเราจะได้เห็นเขาอีก
Perfect. Everything, down to the last minute details.
กลับมาพูดถึงเปโดกัน แต่พอผมได้ดูการแสดงของแก ผมคิดว่ามันสุดยอดมาก เพราะถึงจะใช้แค่เสียง แกก็ยังสามารถสื่ออารมณ์กับคนดูได้ เพราะใน Mandalorian แกพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว
Some rewriting on the spot and finessing to get it right. I want my next job.
ไหนจะล่าสุดในซีรีส์ The Last of Us ที่ตอนประกาศแคสนักแสดง คนด่าบานเลย แต่พอภาพแรกออกมาเท่านั้นแหละ คนอึ้ง เพราะแม้หน้าตาแกจะไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่ แต่ลุคแกได้มาก ไม่ต้องพูดถึงการแสดงที่ perfect อย่างไร้ที่ติ พูดง่ายๆตอนนี้ผมโอเคแล้ว ถ้าแกจะมารับบทลีดริชาร์ด ถ้าจะมีติดก็คือเรื่องอายุ อาจจะเยอะไปหน่อย ให้ไปยืนกับซูซานมันดูจะแปลกๆ และจะให้อยู่นานๆคงลำบากหน่อย แต่อย่างว่ามาเวลเขารีบ เพราะอยากได้บารมีนักแสดงรุ่นเก่าแบบเฮียเปโดมา เพราะสามารถยืนข้างดาราเบอร์เดียวกันได้อย่างฮิวจ์แจ็คแมนหรือโทบี้แม็กไกวร์หรือ อาร์ ดี เจ
วนซ้ำคำเดิมรู้มะวนซ้ำคำเดิม
คุณอะไรที่พูดวนคุณอะไรที่พูดวนไม่ต้องเลย
อาณา
คุณไม่ได้
ไม่เอานะ
คนต่อไปวานเนสซ่าเคอร์บี้ในบทซูซานสตอมหรือที่เรารู้จักในชื่อ The Invisible Woman มนุษย์ล่องหนภรรยาของลีริชาร์ด เธอเป็นสาวดุที่มีจิตใจแข็งแกร่ง และเป็นผู้นำทีมร่วมกับลีริชาร์ด ซึ่งในฉบับ MCU มีข่าวลือว่าจะให้บทเธอเป็นผู้นำทีม วานเนซ่าเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อายุ สามสิบห้า ปี ที่เมืองวิมเบิลดอน ลอนดอน ประเทศอังกฤษ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ผลงานที่ผ่านมาคือ นโปเลียน Fast and Furious Hobbs and Shaw Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน และ Mission Impossible Fallout ผลงานที่กำลังจะมาคือ Mission Impossible Dead Reckoning Part ทู ความรู้สึกผมที่มีกับนักแสดงคนนี้ สำหรับผมวานเนซ่าถ้าหากดูภาพในเน็ต บางคนอาจจะรู้สึกว่าเธอไม่ค่อยเหมาะและไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่หากดูคลิปหรือการแสดงรวมไปถึงสัมภาษณ์ จะพบว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์มากถึงมากมากมากเลยแหละ ตอนที่ผมดู Mission Impossible Fallout ผมค่อนข้างเฉยๆกับเธอนะ ออกไปทางไม่ชอบเลยด้วยซ้ำ แต่พอเห็นคลิปเธอในเรื่อง Hobbs and Shaw ผมนี่ซื้อเลย ต้องเธอคนนี้นี่แหละ
Really burn it.
Really burn it.
To ash.
To ash.
Beyond all recognition.
Let's assume that that's not an option. Shall
ยิ่งพอได้ฟังสัมภาษณ์เรื่อง
All this training, there's been a lot of chatter about the M C U.
ราวข่าวลือ ต่างๆยิ่งอยากให้เธอมารับบทนี้
We're all like, but are you interested in it?
I love the M C U universe, and um, yeah, it would be an honor to join them. And I really love Kevin.
เรามาดูคนที่เคยรับบทนี้กันก่อนเลยดีกว่า ปัจจุบันมี สาม เวอร์ชัน ซึ่งฉบับแรกผมไม่เคยดูและไม่รู้จักนักแสดงเลย ขอข้ามแล้วกัน ส่วนฉบับที่สองคือเจสสิก้าเอลบา เธอคนนี้โคตรสวยและเซ็กซี่ เฉพาะภาคแรกอะนะ ภาคสองเธอไว้ทรงผมไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่ ส่วนฉบับล่าสุดเคทมาล่า ซึ่งบอกตามตรงผมไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ในบทนี้ แต่ถ้าดูคลิปเธอในเรื่องก็จะพอถูๆไถๆไปได้ แต่หากเทียบกับเจสสิก้าแล้วยังอีกห่างไกล ซึ่งสำหรับวาเนซ่านี่จะเป็นอะไรที่น่าจะตรงกับ comic มาก ถ้าจะมีให้ขัดใจเรื่องเดียวก็คงเธอดูเด็กไปสำหรับคนรุ่นพ่ออย่างเปโดรปาสคาล แต่อย่างว่าเธอก็เคยรับบทเมียของคนแก่ในเรื่องนโปเลียนมาแล้ว แค่นี้คงสบายๆแหละ
Finally, I mean, everyone wants you as uh, Invisible Woman in Fantastic Four. How is you know, the training uh, preparing you to do your own stunts? Perhaps?
Oh, it would be an honor. It would be an honor to play Sue Storm.
Thank you so much.
Yeah, she's, she's, she's amazing.
Congratulations.
So it would be a complete honor.
You think Marvel is going to announce you in Fantastic Four?
Oh, I don't know. You'd have to ask them.
Is that one of the projects that you're excited to, to be joining?
I would be very honoured to join.
คนต่อไปโจเซฟควินในบทจอห์นนี่สตอร์มหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ The Human Torch มนุษย์เพลิงน้องชายของซูซานสตอร์มที่มีนิสัยขี้เล่นชอบเล่นอะไรแผลงๆเป็นวัยรุ่นเกเรที่ชอบหาเรื่องใส่ตัวและยังควงสาวไม่ซ้ำหน้า โจเซฟเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ที่เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ผลงานที่ผ่านมาคือ Game of Thrones Dickensian Stranger Things ผลงานที่กำลังจะมาคือ Gladiator สอง และ A Quiet Place Day One ความรู้สึกที่ผมมีสำหรับเขา พูดยากหน่อยเพราะผมไม่เคยดูผลงานเขาเลย แต่ถ้าหาให้ดูคลิปใน Stranger Things ที่ทำให้เขาดังพลุแตกจากฉากเล่นกีตาร์นั้น ผมคิดว่าเขาก็ไม่แย่นะ แต่พูดอะไรมากไม่ได้ผมไม่ได้ดูผลงานเขา เอาเป็นว่าเชื่อมือในทีมคัดเลือกนักแสดงอยู่แล้วแหละ ของแบบนี้จะเอาคนหล่อเท่แค่ไหน บทกากก็จะสภาพประมาณ Ant-Man สาม ส่วนนักแสดงก่อนหน้าที่เคยรับบทนี้จะมี สาม คน คนแรกไม่รู้จักเช่นเคย คนสองแน่นอนกัปตันอเมริกาของเราคริสอีแวน Perfect Cast มาก และเวลาได้ร่วมเฟรมกับบท The Thing อันนี้โคตรสนุก คนที่สามคือคิวมองเกอร์ของเรา หรือก็คือไมเคิลบีจอร์แดนในบท Human Torch ผิวดำ ซึ่งบทนี้โดนด่าเยอะมาก เพราะดันไปเปลี่ยนสีผิว แต่แกก็มาแก้ตัวใน MCU ได้บทตัวร้ายแล้วนะ ซึ่งหวังมากว่าโจเซฟได้บทนี้ไป เขาจะทำมันได้ดี คนต่อไปเป็นนักแสดงที่เคยเล่นซีรีส์มาเวลมาก่อน เขาคือเอเบิล มอส บรานลาชในบทเบนกิม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ The Thing มนุษย์หินกลิ้ง ผู้เป็นเพื่อนสนิทของลิลลี่ชาร์ดซึ่งหากการ cast ครั้งนี้เป็นจริง แสดงว่ามาเวลอยากให้ลีดอายุไล่เลี่ยกับเบนกิม
No more forks?
No more forks.
เอบอนเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อายุ สี่สิบหก ปี ที่มัสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ผลงานที่ผ่านมาคือซีรีส์ The Bear The Punisher Andor Girl No Hard Feeling The Dropout และผลงานที่กำลังจะมาคือ Dust ส่วนความรู้สึกที่ผมมีกับนักแสดงคนนี้ ถ้าให้ผมพูดถึงการแสดงคนนี้ เขาเล่นดีมาก ดีเป็นพิเศษเลยแหละ ดูได้จากสีหน้าแววตาที่มีความน่าสงสารตลอดเวลา ผมดูในซีรีส์ Andor นี่คือ The Best เลย ออกมานิดเดียว แต่ทำให้เรารัก และน่าหมั่นไส้ในเวลาเดียวกัน
Put that thing down, catch our breath, split up the winnings.
แต่สิ่งที่ทำให้แกดังที่สุดคงหนีไม่พ้นซีรีส์ทำอาหารอย่าง The Bear ที่ดังมากๆในยุคนี้ เอาเป็นว่าคนนี้ผ่านมากๆ หากนับแค่แววตาที่จะสื่อสารถึงคนดู เพราะตัวละครนี้ต้องใช้แววตาเป็นหลัก
Merry Christmas, four chan. Snyder Cut motherfuckers want to get out of line now?
คนสุดท้ายเป็นคนที่เคยแสดงเป็นตัวร้ายในจักรวาล MCU มาก่อน เขาคือผัวของฮิเดโอะ โคจิมะก็บ้าละ คนนี้คือแมตต์ มิคเคิลเซนในบทวิกเตอร์ วอนดูม หรือก็คือ Doctor Doom เป็นเพื่อนสนิทและคู่อริของลิลลี่ชาร์ดซึ่งเป็นเจ้าของประเทศแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป ซึ่งเขามีเป้าหมายในชีวิตคือการครอบครองพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล พี่แมทเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้า หกสิบห้า อายุ ห้าสิบแปด ปี ที่เมืองออสเทอร์โบ ประเทศเดนมาร์ก มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ผลงานที่ผ่านมาคือ Indiana Jones and the Dial of Destiny Doctor Strange Casino Royale Hannibal Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore Death Stranding Rogue One และผลงานที่กำลังจะมาคือ The Billion Dollar Spy ความรู้สึกที่ผมมีกับนักแสดงคนนี้ ถ้าหากพูดถึงเรื่องอายุอาจจะดูมากไปหน่อย หากมาเวลต้องการจะใช้ยาวๆ แต่ถ้าหากมาเวลต้องการคนที่ดูมีบารมีในการเป็นตัวร้ายที่ทรงพลัง มันก็ต้องคนระดับนี้แหละ ในการปรากฏตัวใน MCU ในฐานะไคซิเลียส วายร้ายประจำภาคของหมอแปลภาคแรก ผมว่าบทนั้นมันเป็นอะไรที่โคตรเสียเวลาและเสียของเลย มันไม่ได้ใช้การแสดงของแกเลยสักนิด เอาเป็นว่าถ้าหากแกรับบทดูมจริง คนดูก็คงไม่ติดหรอก เผลอๆผมว่าคนดูลืมด้วยซ้ำว่าแกเคยรับบทในมาเวล คนดูบางคนจำชื่อแกไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่มีคนติดหรอก เพราะขนาดเจมม่าชาน และมิเชลโย ยังเคยรับบทใหม่ในจักรวาลเดิมเลย และล่าสุดจะเล่นมุก multiverse ยังได้ สำหรับพี่แมทในบทนี้ ถ้าเป็นจริงมันผ่านตั้งแต่เห็นหน้าแกแล้ว ไม่ต้องสวมชุดก็ดูเป็นดูม ส่วนด็อกดูมในอดีต ผมชอบแค่เวอร์ชัน สองพันห้า คือมันเป็นอะไรที่น่าหมั่นไส้ แต่บทง่อยไปหน่อย เอาเป็นว่าฉบับ MCU ขอให้มันออกมาดี ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่นักแสดงเซตนี้เลยก็ตาม เพราะมีข่าวล่าสุดว่าหนังนี้จะเปิดกล้องกลางปี สองพันยี่สิบสี่ และเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผมไม่ขอพูดถึงวันนะ พูดไปก็เลื่อน และนักแสดงประกาศสักทีเหอะ ไม่ต้องรอไปเปิดตัวในงานบ้าบอคอแตกหรอกประกาศเลย
Got his family taken from him, and then takes all that,
ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิป รวมรายชื่อนัก แสดงข่าวลือของ
takes his skill, has the wounding,
Fantastic Four
and has to wear the mask and continue to do what he does.
ถ้ามีอะไรคืบหน้าอย่างไง ผมจะมารายงานอีกที
The Fantastic Four suck, right? They suck, full stop. They're, they're, they're sort of like Marvel's first attempt to make a group, and they suck, right? That's why the X-Men rule and Fantastic Four suck, suck, suck.